สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานเข้แดงนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกษตรกรนะครับ หลังใช้ผลิตภัณฑ์ของเข้แดงนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวยังไงให้เกษตรกรแนะนำตัวก่อนนะครับ ว่าแม่ชื่ออะไร
ป้าชื่อป้าลุยธาริยะวงศ์
ครับแม่ ครับ
แม่ลุย แม่ลุยทำนาตรงนี้กี่ไร่ครับแม่แม่ลุยครับ
สิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่
จ้ะ
ตอนนี้อายุข้าวกี่วันแล้วครับแม่ลุย
ข้าวสิ้นเดือนนี้ก็ได้สองเดือนแล้ว
สองเดือนเนาะอืม
จ้ะ หว่านวันที่ยี่สิบเก้า
ครับผม
จ้ะที่แล้วมาเนี่ย อืม
ก็อยู่ตรงนี้อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรเนาะแม่ลุยเนาะ
จ้ะอยู่กำแพงเพชร
ครับผม ก็วันนั้นที่ผมเข้ามาแม่ประสบปัญหาอะไรเนาะตอนนั้น
มันแดงตอนแรกนะมันแดงแล้วก็ฉีดยาเออฉีดยามันก็เขียวดี
อ่า มันแดง อ่า ฉีดยาตัวสะท้านทุ่งไปกี่ครั้งครับแม่
สองครั้ง
ก็คือตัวนี้เนาะ
จ้ะตัวนี้แหละ
อ่าสองครั้ง
อืม
สองครั้งแล้วมีอาการดีขึ้นมากี่วันครับแม่ กี่วันดีขึ้นมา
เออน่าจะอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
เห็นผลดีนะ
เห็นผลยังไงแม่อธิบายหน่อย
อืม ต้นมันเขียวดีแข็งแรงดี
เดี๋ยว อ่า
อืม
อืม
แล้วต้นแข็งแรง แข็งแรงยังไงครับแม่ ต้นแก่งไหม
ต้นเก่งดีน่ะ
อืม
อืม
ใบแก่งดีนะแม่เนาะ
ใบเก่งดี
เขียวเสมอดีไหมครับ
เสมอกันดี
อืม
อืม
แม่ฉีดไปสองครั้ง
ฉีดไปสองครั้งแล้วเนี่ย
ครับผม
ว่าจะฉีดครั้งที่สามมันจะใส่ปุ๋ย
อืม แล้วเรื่องราคาปุ๋ยตอนนี้เป็นไงบ้างครับแม่
โอ้ยปุ๋ยแพงมากเลย
อืม ปุ๋ยแพงมากเลย
แปดร้อยกว่าบาท
อืม
อืมปุ๋ยแพง
ก็
ปุ๋ยแพงแล้วข้าวถูก
อ่า
อืมข้าวถูก
แล้วใช้ยาตัวนี้แม่ได้ลดปุ๋ยลงมาไหม
ลดปุ๋ย
อืม
แล้วลดปุ๋ยเนี่ยใส่ห้าลูกนะสิบเอ็ดไร่เนี่ย เอ็ดไร่ห้าลูกอันเนี้ย
สิบเอ็ดไร่เหลือแค่ห้าลูกเนาะปกติแม่ใส่เท่าไหร่สิบเอ็ดไร่อ่ะ
อืม หกเจ็ดนู่น
อ๋อ ลดลงมา
อืม
เหลือห้าลูก
ลดลงมาเหลือห้า
ก็ถือยา ถือว่ายาตัวนี้ตอบโจทย์เรื่องการลดปุ๋ยไหมครับแม่
ดีมากๆเขียวดี
อืม เขียวเสมอ
เขียวนานดี
เขียวนานด้วย
อืมอืม
เนาะ ก็สรุปเลยแล้วกันว่าแม่พึงพอใจในผลิตภัณฑ์ของเข้แดงนะครับคือคือสะท้านทุ่งตัวนี้ พึงพอใจไหมแม่
พอใจอยู่
ครับผมสิบคะแนนให้กี่คะแนนดีครับ
อืม สิบคะแนนเอาสักเก้าก็แล้วกันนะ
อ่าเก้าเนาะแม่เนาะ โอเคครับ
<laughs> อืม
วันนี้ไม่รบกวนเวลาคุณแม่แล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ